สามีกลับจากทริปสวรรค์กับชู้แต่ทันทีที่เขาเหยียบบ้าน เลขากลับประกาศด้วยน้ำเสียงเย็นชาเมียถอน20,000 ล้านคุณล้มละลายแล้วครับและที่น่ากลัวกว่านั้นภรรยาที่เขาทิ้งไว้กำลังเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มที่ไม่อาจอ่านความหมายได้เธอกลับมาไม่ใช่เพื่อฟังคำขอโทษแต่เพื่อปิดบัญชีทุกอย่างเรื่องนี้คุณต้องฟังให้จบเพราะตอนจบมันหนักกว่าที่คุณคิดสามีกลับมาถึงคฤหาสน์ยามเช้าแสงแดดลอดผ่านกระจกบานใหญ่เสียงล้อรถหยุดนิ่งตรงหน้าประตูเขายิ้มกว้างเสื้อเชิ้ตยับเล็กน้อยจากทริปอันหอมหวานกับชูกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงติดเนื้อผ้าสายลมพัดเบาๆพาเอากลิ่นนั้นลอยเข้ามาในโถงบ้านเลขายืนรออยู่ตรงกลางห้องรับแขกสีหน้าเรียบนิ่งผิดปกติมือทั้งสองข้างกำกระดาษแน่นสามีก้าวเข้ามาอารมณ์ยังเต็มไปด้วยความลำพองเขาถามเสียงเบามีอะไรหรือทำไมทำหน้าแบบนั้นเลขากลืนน้ำลายสายตาวูบไหวด้วยความเกรงใจแต่ก็ต้องทำตามหน้าที่ท่านประธานครับเสียงของเขาแผ่วลงแต่หนักแน่นจนห้องทั้งห้องเหมือนเย็นวาบสามีชะงักความสุขที่เพิ่งกลับมาพร้อมตัวเขาหยุดลงเหมือนโดนตัดทิ้งกลางอากาศเลขาเงยหน้าขึ้นมองตรงเข้าไปในดวงตาของเจ้านายราวกับกำลังจะเปิดประตูสู่หายนะคุณผู้หญิงเพิ่งเซ็นถอนเงินทั้งหมด20,000 ล้านบาทครับเสียงนั้นดังก้องในโถงหรูสะท้อนกับผนังหินอ่อนเหมือนเสียงค้อนเหล็กกระแทกพื้นสามีหายใจติดขัดอกข้างซ้ายเหมือนโดนบีบมือเย็นเฉียบจนรู้สึกถึงเหงื่อซึมที่ปลายนิ้วเลขายื่นเอกสารให้กระดาษสีขาวสั่นเล็กน้อยในมือเขาแต่ข้อความบนมันชัดเจนเย็นชาแรงกว่าใบมีดทุกเล่มในบ้านหลังนี้และเลขาเว้นช่วงเหมือนต้องการให้ลมหายใจสุดท้ายของความสงบหลุดออกไปท่านล้มละลายแล้วครับโลกทั้งใบของสามีเหมือนหยุดหมุนเสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดขึ้นติ๊กติ๊กติ๊กกลิ่นน้ำหอมของชูที่ก่อนหน้านี้หวานลึกจนเขาไม่อยากลืมตอนนี้กลับกลายเป็นกลิ่นที่แทงใจรุนแรงที่สุดในชีวิตพื้นเย็นเฉียบใต้เท้าเหมือนดึงเขาจมลงไปทีละน้อยจนไม่รู้ว่ามีทางขึ้นกลับมาอีกหรือไม่เสียงลมหายใจของสามีดังชัดขึ้นเหมือนกำลังกลั้นบางอย่างที่หนักหนากว่าภาระใดในชีวิตลมหายใจติดขัดขาอ่อนเขาทรุดตัวลงบนโซฟาหนังราคาแพงที่เคยภาคภูมิใจความเงียบในคฤหาสน์กว้างขวางไม่เคยหนักเท่านี้มาก่อนแม้แต่เสียงแอร์ที่เคยเบาจนแทบไม่ได้ยินตอนนี้กลับดังเหมือนพายุพัดผ่านหูสามีมองเอกสารในมือตัวอักษรดำเข้มบนกระดาษสีขาวค่อยๆเบลอเหมือนโลกกำลังละลายทีละส่วนภาพใบหน้าภรรยาผุดขึ้นในหัวหญิงที่เคยยิ้มให้เขาทุกเช้าหญิงที่ยืนข้างเขาในวันที่เขาไม่มีอะไร หญิงที่สร้างอาณาจักรธุรกิจร่วมกับเขา ทีละก้อน ทีละความสำเร็จ จนขึ้นมาถึงยอดสูงสุด แต่วันนี้ เธอหายไป ทุกอย่างที่เธอเคยสร้าง หายตามไปกับเธอ เลขามองเจ้านายด้วยสายตาลังเล เหมือนอยากพูดอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่กล้า สามีกำมือแน่น ปลายนิ้วสั่น ภาพรอยยิ้มของชู้ซ้อนขึ้นมา กลิ่นน้ำหอมที่ยังติดตัวเขา เหมือนคำตอกย้ำถึงความผิดพลาดที่สุดในชีวิต เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เลขาเงียบครู่หนึ่ง ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เมื่อคืนครับหลังจากท่านขึ้นเครื่องกลับมาไม่นาน หัวใจของสามีเหมือนหยุดเต้น ภรรยารู้ เธอรู้ทุกอย่าง รู้แม้กระทั่งว่าเขาอยู่กับใคร ทำอะไร และอยู่ที่ไหน เสียงนาฬิกายังคงดังชัด เหมือนกำลังนับถอยหลังสู่ความพินาศที่ไม่มีทางย้อนกลับ สามีพยายามลุกขึ้น แต่ขาไร้เรี่ยวแรง โลกทั้งใบโคลงเคลง เหมือนพื้นกำลังยุบตัวลงใต้เท้า เขามองรอบๆห้อง ผ้าม่านราคาแพง เฟอร์นิเจอร์หรู ภาพวาดศิลปินระดับโลก ทุกอย่างที่เคยภาคภูมิใจ ตอนนี้กลายเป็นเครื่องประดับของคนที่กำลังจะไม่มีสิทธิ์ครอบครองอีกต่อไป ภรรยาฉันตอนนี้อยู่ที่ไหน เขาถามเสียงแผ่ว แต่ในความแผ่วนั้นมีความร้อนรนจนแทบลุกไหม้ เลขาก้มหน้า ลังเลเพียงเสี้ยววินาที ก่อนตอบ เธอออกจากบ้านเมื่อคืนครับพร้อมเอกสารทุกชุดและไม่บอกปลายทาง หัวใจของสามีบีบแน่น เหมือนมีมือใหญ่ๆบิดจนแทบแตก ความเงียบรอบตัวกดทับ เหมือนเขากำลังจมลงไปในน้ำลึก อากาศหายไปทุกวินาที เขาเงยหน้าลงช้าๆ มองเอกสารอีกครั้ง ประโยคสุดท้ายบนหน้ากระดาษ เหมือนตัวอักษรผุดขึ้นมามีชีวิต ทรัพย์สินทั้งหมดถูกโอนกลับไปยังผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ภรรยาของท่าน เสียงสั่นจากลำคอของสามีดังขึ้น แต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา มีเพียงเสียงลมหายใจที่ขาดห้วง และดวงตาที่เต็มไปด้วยเงาของความพังทลาย ในขณะที่เลขายังยืนนิ่งตรงหน้า เตรียมบอกข่าวสุดท้าย ที่อาจทำให้โลกทั้งใบของเขา แตกออกเป็นเสียงเล็กๆได้อีกครั้ง เลขายืนนิ่ง มือกำเอกสารชุดสุดท้ายไว้แน่น เหมือนกำลังถือระเบิดเวลา ที่พร้อมทำลายสติของสามีให้แตกกระจาย บรรยากาศในห้องรับแขกเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งสอง ลมจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านใบหน้าของสามี แต่กลับให้ความรู้สึกเย็นเฉียบ เหมือนลมหายใจของความพังพินาศที่กำลังยืนซ้อนอยู่ข้างหลังเขา สามีพยายามตั้งหลัก หายใจเข้าลึก แต่ลมหายใจกลับสั่น เหมือนกลัวว่าทุกคำถัดไป จะยิ่งพาเขาดิ่งลึกลงไปอีก มีอะไรอีก เสียงเขาเบา แห้ง เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ราวกับรู้ดีว่าคำตอบจะไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากฟัง เลขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาวูบไหวด้วยความสงสาร แต่ก็ถูกแทนที่ด้วยหน้าที่ที่ต้องทำให้เสร็จ ท่านอาจต้องตั้งสติให้ดีนะครับ สามีเม้มปาก มือที่วางบนเข่ากำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนกำลังจะทะลุออกจากอก เลขาก้าวเข้ามาอีกก้าว ยื่นเอกสารกระดาษสีกระดูกบางอย่าง ที่เหมือนบรรจุคำสาปอยู่ข้างใน นี่เป็นสำเนาประกาศจากฝ่ายกฎหมายครับ สามีรับมันด้วยมือที่สั่น ปลายนิ้วเย็นจนรู้สึกถึงกลิ่นโลหะในลมหายใจตัวเอง เขากวาดตามองบรรทัดแรก ใบหน้าเขาเปลี่ยนสี ราวกับเลือดในร่างกายไหลหายไปในพริบตา นี่มัน อะไรกัน เสียงเขาแผ่ว แต่เต็มไปด้วยความตกใจที่แทบล้นขอบ เลขาสูดลมหายใจ ฝ่ายกฎหมายของบริษัทได้ยื่นคำร้องขอถอดถอนท่านออกจากตำแหน่งแล้วครับ ห้องทั้งห้องหมุนรอบตัวเขา โซฟาที่นั่งอยู่เหมือนกำลังจมลง พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ทำให้สันหลังเขาร้าวลึกไปถึงอก ไม่ใช่แค่นั้นครับ เลขาพูดต่อ เสียงหนักแน่นขึ้น เหมือนไม่มีที่หลบซ่อนอีกแล้ว สามีมองเลขา ดวงตาเบิกกว้าง ขอบตาแดง ริมฝีปากสั่น เธอยังส่งหลักฐานหลายอย่างไปให้ผู้ตรวจสอบบัญชีด้วยครับ หัวใจสามีหยุดเต้นไปเสี้ยววินาที ลมหายใจขาดหาย ร่างกายฝืดแข็งเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยสายโซ่ หลักฐาน อะไร เขาถามออกมาแทบไม่เป็นเสียง เลขาก้มลง เหมือนรู้ว่าแต่ละคำที่กำลังจะพูด คือมีดที่กรีดเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ หลักฐานเกี่ยวกับเงินจำนวนมากที่หายไปจากกองกลางบริษัทครับ ดวงตาสามีเบิกกว้าง เหมือนถูกฟ้าผ่ากลางกะโหลก ความจริงที่เขาซ่อนไว้ ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว โดยคนที่เขาคิดว่า จะไม่มีวันทรยศเขา ลมหายใจของเขาหนัก อกแน่นจนเจ็บ ความมืดเริ่มล้อมเข้ามาที่ขอบสายตา เลขายังพูดต่อ ฝ่ายตรวจสอบกำลังเตรียมเอกสารส่งต่อให้หน่วยงานรัฐครับ หัวใจสามีเหมือนหล่นลงไปในเหวลึก ไม่มีจุดหยุด ไม่มีจุดพัก มีเพียงการร่วงลงอย่างไร้ที่สิ้นสุด เขาเงยหน้ามองเพดานสูงของคฤหาสน์ จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมันกำลังทับลงบนหัวเขา หนัก หนา จนแทบหายใจไม่ออก เธอทำแบบนี้ ทำไม น้ำเสียงสั่น ราวเหมือนคนที่ไม่เหลืออะไรให้เกาะอีกแล้ว เลขาเงียบไปอึดใจ ในที่สุดก็พูดออกมา ด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่ความหมายคมกริบ เพราะเธอรู้ครับ ว่าท่านไม่ได้ทรยศแค่หัวใจของเธอ ประโยคนั้น เหมือนประตูเหล็กหนัก ปิดล็อกสุดแรง ขังเขาไว้ในความเป็นจริงที่หนีไม่ได้ เลขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง เตรียมบอกสิ่งสุดท้าย สิ่งที่อาจทำให้สามี ล้มทั้งยืนในวินาทีนั้นเอง เลขายืนเงียบ เหมือนกำลังรวบรวมความกล้า เพื่อพูดประโยคที่ไม่มีใครบนโลกนี้อยากได้ยิน แสงแดดที่ลอดผ่านผ้าม่าน กระทบใบหน้าของสามี แต่กลับให้ความรู้สึกเย็นเหมือนแสงดวงจันทร์ ไร้ความอบอุ่น ไร้ความหวัง เสียงชีพจรเต้นแรงในหูเขา ดังกว่าทุกเสียงในห้อง ดังกว่าลมหายใจของเลขา ดังกว่าเสียงความพังพินาศที่ค่อยๆเปิดเผยทีละชั้น สามีสูดลมหายใจลึก คอแห้งจนรู้สึกเจ็บ สายตาจับจ้องไปที่เอกสารในมือเลขา เหมือนมันคือกุญแจที่จะปลดประตูสู่ความมืดอีกบาน บอกมา น้ำเสียงต่ำ หนัก เต็มไปด้วยความกลัวที่ซ่อนไม่มิด เลขาขยับริมฝีปาก แต่ก่อนพูด เขาเหลือบมองไปทางประตู ราวกับกลัวว่าคำที่จะเอ่ย จะทำให้เงาของบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน ท่านอาจต้องทำใจครับ น้ำเสียงนั้นเบา แต่เหมือนก้อนหินหนักตกลงกลางอกสามี สามีตัวแข็ง ปลายเท้าเย็นเฉียบ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนรอประโยคต่อไป เลขาเปิดแฟ้ม ดึงซองเอกสารสีน้ำตาลออกมา มุมซองยับเล็กน้อย เหมือนมีใครกำไว้แน่นจนแทบขาด เขาส่งมันให้ แต่สามีไม่รับ เพียงมองมันด้วยสายตาหวาดหวั่น เลขาต้องวางซองบนโต๊ะกระจก เสียงกระทบเบาๆ แต่ดังพอจะทำให้หัวใจสามีกระตุก เลขาเอ่ยช้าๆ แต่ละคำชัดเจน เหมือนค้อนตอกตะปูลงกลางกระดูกสันหลัง นี่คือเอกสารการโอนกรรมสิทธิ์บ้านหลังนี้ครับ สามีกระพริบตา หายใจไม่ทั่วท้อง ข้างในอกเหมือนบีบแน่นจนลมหายใจแทบหลุด เลขาพูดต่อ ทั้งหมดถูกโอนไปเป็นของคุณผู้หญิงแล้วครับ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท โซฟาภายใต้ร่างสามีเหมือนยุบตัวลง เท้าของเขาเหมือนไม่ได้เหยียบพื้น เหมือนกำลังลอยอยู่เหนือความจริงอันโหดร้าย หมายความว่า เสียงเขาแทบไม่เป็นเสียง เลขามองตรงไปในดวงตาของเจ้านาย ถอนหายใจเบา ก่อนพูดประโยคที่ทำให้หัวใจสามีตกลงไปในเหวลึกอีกครั้ง เธอให้เวลาท่าน2 ชั่วโมง เพื่อออกจากบ้านหลังนี้ครับ ดวงตาของสามีเบิกกว้าง เหมือนโลกถูกตัดขาดตรงหน้า เหมือนมีลมแรงพัดผ่านอกจนว่างเปล่า ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ความคิดจมดิ่งเหมือนเรือที่โดนกระแสน้ำพัดลงช่องว่างไร้ก้น เขามองไปรอบๆ ทุกมุมของคฤหาสน์ ทุกเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเคยภาคภูมิใจ ทุกห้องที่เขาเคยเดินผ่านอย่างมีอำนาจ ตอนนี้ทั้งหมดไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว แม้แต่ลมหายใจของเขาในบ้านหลังนี้ ก็เหมือนเป็นสิ่งที่เขาไม่มีสิทธิ์ครอบครอง ความเงียบกดทับอีกครั้ง เลขายังไม่จบ เขาบีบนิ้วตัวเอง กลืนน้ำลาย เหมือนประโยคสุดท้ายที่กำลังจะพูด หนักจนแทบยกไม่ขึ้น และเสียงเขาสั่นเล็กน้อย สามีเงยหน้าขึ้น ตัวแข็ง ดวงตาจับจ้อง เหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุม รอกมาดาบสุดท้าย เลขากลั้นใจ ก่อนบอกสิ่งที่อาจเป็นจุดแตกสลายที่สุดในชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง คุณผู้หญิง ส่งคลิปทั้งหมดของท่านกับชู้ไปให้คณะกรรมการบริษัทแล้วครับ ในวินาทีนั้น โลกทั้งใบของสามี ถล่มลงมาอย่างสมบูรณ์ ไม่มีเหลืออะไรให้เกาะอีกต่อไป ไม่มีแม้เงาของทางออก และภายในห้วงความเงียบที่ตามมา เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า นี่ เพิ่งเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งหมดเท่านั้น เสียงในหัวของสามีเงียบว่าง เหมือนทุกอย่างภายในถูกดูดออกไปจนเหลือเพียงความกลวง ความรู้สึกอับชื้นแผ่วเบาใต้ผิวหนัง เหมือนเหงื่อเย็นค่อยๆไหลจากต้นคอลงสู่แผ่นหลัง เขานั่งนิ่ง ดวงตาไม่กระพริบ โลกตรงหน้าเหมือนภาพวาดที่ถูกฉีกออกครึ่งหนึ่ง เหลือเพียงรอยขาดที่บาดตา เลขายืนนิ่ง เหมือนกำลังรอให้เขาตั้งสติ แต่สามียังไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียว เหมือนร่างถูกแช่แข็งอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยความอับอาย กลิ่นน้ำหอมของชูที่ยังติดอยู่บนตัว ตอนนี้กลายเป็นเหมือนหลักฐานที่กัดกินผิวหนังเขา ทำให้ทุกการหายใจเหมือนกลืนความผิดลงคอ เขาหันสายตาช้าๆ มองไปยังโต๊ะกลางห้อง เห็นเงาตัวเองสะท้อนบนกระจกใส ยับเยิน อ่อนล้า เหมือนผู้ชายที่หมดสภาพกว่าทุกวันในชีวิต เสียงของเลขาดังขึ้นอีกครั้ง แผ่วแต่ชัดเจน คณะกรรมการเรียกประชุมด่วนตอนบ่ายวันนี้ครับ ประโยคนั้น เหมือนประตูแห่งความพินาศเปิดเพิ่มอีกบาน เสียงลมหายใจในลำคอของเขาแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน สามีค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้น เขายังสั่น แต่เขาฝืนตัวเองให้ยืนตรง เพราะความอับอายที่พุ่งขึ้นในหัว แรงยิ่งกว่าความอ่อนแรงของร่างกาย เขามองไปรอบบ้านอีกครั้ง แสงแดดอุ่นพาดผ่านรูปภาพแต่งงานบนผนัง ภาพที่ครั้งหนึ่งเขาเคยยิ้มด้วยความรัก วันนี้กลับทำให้รู้สึกเหมือนโดนแทงลึกเข้าไปในใจ เขาเดินไปใกล้ ยื่นมือลูบกรอบรูป ปลายนิ้วสั่น สัมผัสผิวไม้เย็น เหมือนความทรงจำกำลังจะถูกพรากออกจากมือ ภาพภรรยาในชุดเจ้าสาว รอยยิ้มที่เขาเคยหลงรัก สายตาที่เคยมองเขาอย่างเชื่อมั่น ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่เขาไม่ใช่ผู้ชายคนเดิมอีกต่อไป เสียงเลขาดังขึ้นจากด้านหลัง น้ำเสียงหนัก แต่เต็มไปด้วยความเห็นใจ ผมคิดว่าท่านควรจะเตรียมของส่วนตัวไว้ครับ สามีพ่นลมหายใจเบา เหมือนยอมรับว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ถูกเรียกว่าเจ้าของบ้านนี้อีกแล้ว เขาเดินไปทางบันได เท้าของเขาหนัก แต่ละขั้นเหมือนยกภูเขา กลิ่นไม้โอกอบนราวบันไดยังคงหอมเหมือนเดิม แต่ตอนนี้มันให้ความรู้สึกเวิ้งว้าง เหมือนกลิ่นของบ้านที่เขาไม่มีสิทธิ์อยู่ เมื่อขึ้นไปถึงชั้นสอง เขาหยุดอยู่หน้าห้องนอนใหญ่ บรรยากาศในห้องเงียบ เรียบร้อยหรูหรา แต่เย็นชาจนรู้สึกถึงความว่างเปล่าแผ่ซ่าน ผ้าห่มถูกพับอย่างเป็นระเบียบ หมอนวางเข้าที่ ทุกอย่างสมบูรณ์ แต่ไร้ตัวตนของภรรยาที่เคยทำให้ห้องนี้มีชีวิต เขาเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า เปิดประตูออก เสื้อผ้าของเขายังอยู่ แต่เสื้อผ้าของภรรยา หายไปทั้งหมด เหมือนเธอเตรียมการทุกอย่างมานาน เงียบ นิ่ง แม่นยำ และลงมือในคืนเดียว สามีทรุดตัวลงนั่งบนพื้น สูดลมหายใจสั้นๆ หัวใจเต้นแรงในอก เหมือนกำลังกลัวความว่างเปล่าที่รายล้อม ภาพชู้ผุดขึ้นมาในหัว รอยยิ้มของเธอ เสียงหัวเราะ สัมผัสที่ครั้งหนึ่งเขาคิดว่าหวาน ตอนนี้กลับเหมือนหนามแข็งทิ่มลึกลงในอก เขายกมือขึ้นปิดหน้า ปล่อยให้ลมหายใจติดขัด ร่างสั่นเล็กน้อย ความอับอายและความกลัวรวมกันเป็นก้อนหนักในอก เสียงโทรศัพท์สั่นในกระเป๋ากางเกง เขาหยิบขึ้นมาดู หมายเลขที่ปรากฏบนหน้าจอ เป็นหมายเลขที่เขาคุ้นเคย หมายเลขของภรรยา มือเขาสั่น จ้องหน้าจอชั่วครู่ ก่อนที่เสียงสั่นจะหยุดลง เหลือเพียงความเงียบที่กรีดลึกเข้าไปในใจเขา เขารู้ดี ว่าเธอโทรมาไม่ใช่เพราะคิดถึง แต่เพื่อจบอะไรบางอย่าง และเสียงข้อความแจ้งเตือนที่ดังขึ้นหลังจากนั้น เพียงหนึ่งครั้ง สั้น แต่เย็นเฉียบ เหมือนคมมีดกดลึกเข้าช่องอกเขา บนหน้าจอ มีเพียงข้อความสั้นๆจากเธอ ข้อความที่ทำให้หัวใจเขาร่วงลงไปถึงก้นเหวของความจริง ข้อความที่เขาอ่านแล้ว รู้ทันทีว่า ความพังพินาศของเขา เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เขากดเปิดข้อความ ปลายนิ้วเย็นจนแทบไม่มีแรงแตะหน้าจอ แสงจากมือถือส่องเข้าตา แต่กลับให้ความรู้สึกหนาวลึก เหมือนถูกฉายด้วยแสงจากห้องมืดในคุก ข้อความของภรรยาปรากฏขึ้น ตัวอักษรเรียบง่าย ไม่มีคำด่า ไม่มีคำโกรธ ไม่มีคำถาม แต่ความสงบนั้น กลับเป็นมีดคมที่สุดที่เคยทิ่มเข้าใจเขา ฉันหวังว่าท่านจะไม่ลืม ว่านี่คือผลของสิ่งที่ท่านเลือกเอง แค่นั้น เพียงแค่นั้น หัวใจของเขาก็เหมือนถูกตัดขาดจากร่าง เขานั่งนิ่ง มืออ่อนแรงจนมือถือเกือบหลุดจากมือ เสียงลมหายใจดังในห้องที่เงียบเกินไป เสียงนั้นสั้น ขาดห้วง เหมือนคนที่กำลังหายใจทับซากชีวิตตัวเอง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นใหม่ พยายามโทรกลับ แต่สายไม่ถูกรับ ครั้งที่สองก็ไม่รับ ครั้งที่สามยังไม่รับ ความร้อนจากความกลัวค่อยๆแล่นขึ้นสู่หน้าอก ราวกับไฟที่เผาอยู่ภายใน เขามองออกไปทางหน้าต่าง ลมภายนอกพัดต้นไม้ไหว เงาของกิ่งไม้สั่นระริกบนผ้าม่าน เหมือนกำลังชี้มาที่เขา เหมือนกำลังหัวเราะใส่ความพลาดของเขา เขาลุกขึ้น ตัดสินใจเดินไปเปิดลิ้นชักโต๊ะข้างเตียง หยิบเอกสารต่างๆออกมา บุ๊กแบง สมุดบัญชี สัญญา เช็คสำรอง ทั้งหมดกระจัดกระจายเต็มพื้น เสียงกระดาษปลิวชนพื้นดังค่อยๆ สะท้อนทั่วห้องว่าง เขาไล่เปิดทีละเล่ม ทีละบัญชี ทีละตัวเลข ทุกบัญชี ยอดคงเหลือ ศูนย์เขาไม่เชื่อสายตา เปิดซ้ำ กดเช็คผ่านแอปธนาคาร แต่ผลลัพธ์ยังคงเหมือนเดิม ศูนย์ ศูนย์ และศูนย์ เหมือนโลกกำลังตอกย้ำว่า เขาไม่เหลืออะไรเลยบนโลกใบนี้ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นที่หน้าประตู เลขาเดินเข้ามาช้าๆ ในมือถือแฟ้มบางแฟ้ม ใบหน้าขึงขัง แววตาหนัก เหมือนมีอีกข่าวที่ไม่อยากพูดออกมา สามีหันไปมอง เสียงในลำคอบนกลืนไม่ลง อย่าบอกว่า มีอะไรอีก เลขาเม้มปาก ก่อนถอนหายใจ มีครับ สามียิ้มเจื่อน แต่เป็นรอยยิ้มที่ไร้พลังที่สุด เหมือนคนที่ยอมรับว่าตนเองไม่มีทางหนีโชคร้ายได้อีก ว่ามา เลขาวางแฟ้มลงบนเตียง เปิดหน้าแรก เผยให้เห็นตราหน่วยงานรัฐสีแดงฉาน เหมือนรอยตราประทับของชะตากรรม เขาชี้ไปที่บรรทัดหนึ่ง หน่วยงานกำลังตรวจสอบข้อกล่าวหาเรื่องฟอกเงินครับ สามีชะงัก มีอยู่ครู่ที่เขาเหมือนลืมหายใจ ในหัวว่างเปล่าราวกับถูกลบทุกความคิด เสียงนาฬิกาบนผนังดังขึ้น แต่ละติกหนักเหมือนค้อนกระแทกเหล็ก ข้อกล่าวหา อะไรนะ เลขาอ่านต่อด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่ความหมายกลับหนักกว่าหินพันก้อน ธุรกรรมที่เกี่ยวกับเงินบริษัทหลายก้อนถูกโยงเข้าบัญชีชื่อท่านโดยตรงครับ และมีหลักฐานจากอีเมล ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นของท่าน สามีรู้ทันที อีเมลนั้นภรรยาเข้าถึงได้ เธอรู้รหัสทุกอย่าง เพราะเขาเคยมอบให้ เพราะเขาเคยไว้ใจเธอที่สุดในชีวิต ตอนนี้ ความไว้ใจนั้นกำลังย้อนกลับมาราวกับขวานคม ที่ฟาดลงกลางศีรษะเขาอย่างจัง เขาถอยหลัง จนหลังชนตู้เสื้อผ้า เสียงดังปึก แต่เขาไม่รู้สึกเจ็บ เลขาเอ่ยต่อ ท่านอาจถูกเรียกตัวไปสอบสวนเร็วๆนี้ครับ หัวใจสามีเหมือนถูกบีบจนแทบขาด คนที่เขานึกว่ารัก คนที่เขานึกว่าควบคุมได้ คนที่เขาคิดว่าอ่อนแอ กลับกลายเป็นคนที่ทำลายเขาได้แม้ไม่ต้องอยู่ต่อหน้า เขาทรุดตัวลงบนพื้นอีกครั้ง เอกสารล็อตใหญ่กระจายรอบตัว เหมือนเศษซากของชีวิตที่ถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ภาพวันแต่งงานแล่นเข้ามาในหัว คำสัญญา แววตา รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ทั้งหมดถูกกลืนด้วยความจริงในปัจจุบัน ยังไม่มีเหลือแม้เศษเสี้ยวเดียว เลขานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนพูดประโยคสุดท้าย ที่เหมือนตะปูตอกปิดโลง ท่านต้องออกจากบ้านภายใน2 ชั่วโมงจริงๆนะครับ และผมขอโทษ แต่นี่คือคำสั่งสุดท้ายของคุณผู้หญิง สามีไม่ตอบ เพราะตอนนี้เขาไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าโลกยังรับเสียงของเขาได้หรือไม่ เขาเพียงแค่เงยหน้าขึ้น มองเพดานสูงเหนือหัว เหมือนกำลังมองหาทางรอดสุดท้าย ในโลกที่ภรรยา พลิกให้เขากลายเป็นคนไร้อำนาจ ไร้ทรัพย์สิน ไร้ที่ยืน แต่แล้ว โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นเบอร์ของคนที่เขาไม่คาดคิดว่ากล้าติดต่อมาในตอนนี้ เบอร์ของชู และเสียงสั่นของโทรศัพท์ในมือนั้น คือเสียงเรียกจากฝันร้ายอีกชั้น ที่กำลังรอเขาอยู่ข้างล่าง เสียงกระแทกประตูจากด้านหน้าดังขึ้น ทำให้หัวใจของธาดาแทบหยุดเต้น เขาตวัดสายตาไปทางต้นเสียง แสงไฟสลัวตรงโถงยิ่งทำให้เงาประตูดูใหญ่โตน่ากลัว เลขาก้าวเข้าไปใกล้ มือสั่นเล็กน้อย แต่สีหน้ามั่นคงอย่างประหลาด คุณธาดา เสียงเขาเบาแต่ชัดเจนจนชายเจ้าของบ้านต้องกลืนน้ำลาย บรรยากาศในห้องเย็นลงทันที เหมือนเครื่องปรับอากาศถูกเร่งจนสุด ยังมีอีกเรื่องครับ เลขาวางแฟ้มสีดำลงเบาๆ แต่เสียงก้องเหมือนระเบิดในหูธาดา เขารีบเปิดแฟ้ม สายตาวิ่งผ่านตัวอักษรบนเอกสารที่สั่นไหวตามมือของเขา นี่มัน อะไรกัน เสียงเขาแผ่วจนแทบฟังไม่ออก เลขายืนนิ่ง ลมหายใจหนักขึ้นราวกับพยายามคุมสติ คุณมินตราได้เข้ายึดทรัพย์สินที่ถือร่วมทั้งหมดครับ บ้านหลังนี้ ที่ดิน รถหรู ทุกอย่างถูกโอนอายัดหมดแล้วครับธาดาขยับกายถอยหลัง ส้นรองเท้ากระแทกพื้นลามิเนตจนเกิดเสียงแหลมคม เธอทำแบบนี้ได้ยังไง คำถามหลุดลอดออกจากริมฝีปากชาชา เลขามองเขา สายตาเต็มไปด้วยความเห็นใจ แต่แฝงความหนักแน่นแบบคนที่เตรียมใจมาดีแล้ว คุณมินตราเป็นเจ้าของเงินทุนทั้งหมดครับ เอกสารทุกฉบับระบุชัด ว่าคุณเป็นเพียงผู้บริหารโดยแต่งตั้ง ความจริงเหมือนฟ้าผ่ากลางอกธาดาหอบหายใจ หน้าเริ่มซีดจนไม่มีสีเลือด ภาพทริปสวรรค์ที่เพิ่งกลับมา ภาพรอยยิ้มของชู้ ภาพความฟุ้งเฟ้อที่เขาเคยหลงระเริง ทั้งหมดตีกลับเข้ามาเหมือนกระจกแตกกระจาย ห้องทั้งห้องดูใหญ่ขึ้น แต่ก็อึดอัดจนเขาหายใจไม่ทั่วปอด แล้วเงินส่วนตัวของฉันล่ะ เขาถามรัว สติแทบหลุด เลขาชะงักสั้นๆ ก่อนเอ่ยคำที่เหมือนมีคมมีดปักลงกลางหัวใจของเจ้านาย บัญชีส่วนตัวของคุณเหลือเพียงยอดติดลบครับ หัวธาดาหันขวับ เหมือนโลกโคลง พื้นเอียงจนเขาต้องคว้าโต๊ะไว้ เสียงหัวใจเต้นแรงจนดังเข้าหูตัวเอง แสงไฟบนเพดานพร่ามัวเหมือนมีหมอกปกคลุม ฉัน ล้มละลายงั้นเหรอ เสียงเขาเบา แต่เต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ เลขานิ่ง ไม่ตอบ ปล่อยให้ความจริงกัดกินบรรยากาศรอบตัว ลมเย็นจากแอร์พัดโดนต้นคอของธาดา ทำให้เขารู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางห้องที่ว่างเปล่า และทุกอย่างที่เคยเป็นของเขากำลังเลือนหายไปทีละชิ้น เขาทรุดลงนั่ง มือปิดหน้า หัวสั่นเทา ทำไม ทำไมเธอต้องทำแบบนี้ คำถามนั้นลอยอยู่กลางอากาศ แต่คำตอบไม่มีใครกล้าเอ่ย เพราะเหตุผลจริงๆ กำลังเดินเข้ามาหาเขา ทีละก้าว ทีละเสียง ทีละเงา และเงานั้น ยืนอยู่หลังประตูที่กำลังถูกผลักเปิดช้าๆ ประตูบานใหญ่ถูกผลักเปิดออก แสงจากโถงทางเดินส่องเข้ามาเป็นเส้นยาว ราวกับมีดคมที่กรีดผ่านความมืดในห้อง ธาดาเงยหน้าช้าๆ ลมหายใจสะดุดเมื่อเห็นเธอ มินตรา ภรรยาที่เขาเคยมองข้าม ยืนอยู่ตรงนั้นในชุดสูทเรียบหรู แต่เปล่งอำนาจจนทั้งห้องเหมือนเล็กลงในทันที เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นเป็นจังหวะ ก้องสะท้อนเข้าหูของธาดาราวกับเป็นเสียงเคาะโลง เธอหยุดตรงหน้า มองเขาด้วยสายตาไม่โกรธ ไม่อ้อนวอน ไม่เสียใจ แต่จบอย่างชัดเจน ธาดา น้ำเสียงเรียบ แต่หนักพอทำให้เขาแทบหายใจไม่ออก ฉันกลับมาเพื่อปิดเรื่องทุกอย่าง เขาพยุงตัวขึ้น มือสั่น คอแห้งจนแทบเปล่งเสียงไม่ได้ มินตรา ขอฉันอธิบาย เธอส่ายหัวเบาๆ แต่คมจนเหมือนฟาดลงกลางใจเขา ฉันฟังมามากพอแล้ว และฉันเฝ้าดูคุณทำลายทุกอย่างด้วยตัวเอง ลมในห้องนิ่งสนิท แม้แต่เลขาที่อยู่ใกล้ที่สุดยังกลืนน้ำลายดังจนได้ยิน มินตราเดินไปมองรอบบ้าน สถานที่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้กลับมีเพียงเงาและความว่างเปล่า ที่นี่ เธอเอ่ยแผ่ว เคยเป็นบ้านของเรา ธาดาหลุบตา ความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจจนเจ็บแปลบ แต่มันหมดแล้วค่ะ มินตราพูดต่อ นุ่ม แต่คมยิ่งกว่าทุกประโยคที่ผ่านมา ความเชื่อใจของฉัน หมดแล้ว น้ำเสียงนั้นไม่โกรธ ไม่ตัดพ้อ แต่ชัดเจนจนเขาแทบทรุดอีกครั้ง ธาดาสูดหายใจหนัก พยายามเก็บเศษศักดิ์ศรีสุดท้าย แล้วฉันควรทำยังไง เสียงเขาแผ่วจนแทบเป็นกระซิบ มินตรามองหน้าเขา นานพอให้เขารู้สึกถึงความจริงทั้งหมด คุณเริ่มใหม่ได้ค่ะ แต่ไม่ใช่กับฉัน ประโยคนั้นตัดทุกความหวังที่เขามี เหมือนประตูบานหนึ่งปิดลงอย่างสมบูรณ์ มินตราหันหลัง เดินออกไปพร้อมเสียงส้นรองเท้าที่ดังสม่ำเสมอ ทุกก้าวเหมือนตอกย้ำว่าเธอเลือกเส้นทางใหม่แล้ว เลขาโค้งให้ทาดา ก่อนเดินตามเจ้านายออกไป ปล่อยให้เขายืนอยู่คนเดียว ท่ามกลางบ้านที่ไร้ลมหายใจ ทาดาหยิบรูปถ่ายใบหนึ่งขึ้นมา ภาพเขากับมินตรายืนยิ้มอยู่ริมทะเล แสงอาทิตย์ส้มทองสะท้อนบนผิวน้ำ เขาแตะรูปนั้นเบาๆ ดวงตาร้อนเผาก่อนค่อยๆวางมันกลับลงที่เดิม ข้างนอก เสียงรถของมินตราค่อยๆห่างออกไป ข้างใน ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งบ้าน เหมือนผ้าห่มหนักที่คลุมลงมาช้าๆ ทาดาสูดลมหายใจลึก ยืนนิ่งอยู่กลางห้องที่เคยเป็นสวรรค์ของเขา วันนี้มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเขาคนใหม่ และเป็นวันสุดท้ายที่ชื่อภรรยายังอยู่ข้างๆเขา เรื่องราวจบลงที่นี่ ไม่ใช่ด้วยการให้อภัย แต่ด้วยบทสรุปที่ทุกคนต้องยอมรับ และเงียบสงัดนั้น คือจุดจบที่สมบูรณ์ที่สุดสำหรับความรักที่แตกสลายแล้ว